กูรูเผยชื่อแข้งรายต่อไปที่ Liverpool ต้องดึงมาร่วมทีมหลังคว้านูเยสในครั้งนี้ พอสั้นนำทัพผู้ตัดสินดังทำมาที่แดงเดือดในไทยในครั้งนี้ คุ้มแน่นอนซัตตันชี้จุดเด่นที่นูเยสจะช่วย Liverpool ได้ดี ซาร่าเผยแก่ขึ้นช่วยรับมือความกดดันดีกว่าเก่านะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยทางกาเบรียลอักบาราฮอนกูรูชื่อดังแสดงความเห็นด้วยที่ Liverpool คว้าตัวดาร์วิน นูเยสมาร่วมทีมแต่ก็เชื่อได้ว่าพวกเขาต้องการนักเตะอย่างน้อยอีก2คนเพื่อจะลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาลหน้าตามการรายงานจากทางทอล์กสปอร์ตโดยหงแดงเข้าใกล้การได้ตัวกองหน้าเบนฟิก้าเข้าไปทุกทีแล้วหลังจากที่มีการรายงานออกมาว่าเมื่อวานนี้พวกเขาได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามอักบาราฮอนก็เชื่อนะว่าการที่จะช่วยให้ Liverpool ลุ้นแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ตลอดรอดฝั่งนั้นพวกเขาจะต้องหามิดฟิลด์ฝีเท้าดีมาร่วมทีมโดยชี้ไปที่จูดเบลลิงแฮมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งนูเยสเป็นนักเตะระดับท็อปเขาช่วยยกระดับทีมให้ดีขึ้นได้แต่ Liverpool ต้องการมิดฟิลด์ดิเอโก้มีปัญหาการบาดเจ็บจอร์แดน ฮาเดอร์สันตอนนี้อายุ 30 ปีแล้วพวกเขาต้องการมิดฟิลด์อีก2รายและก็จูดเบลลิงแฮมคือคนที่เข้ากับทีมได้อย่างลงตัวที่สุดแล้ว โดยในเกมรับและก็เกมรุกนั้นพวกเขามีนักเตะเพียงพอแล้วนะฮะกับการได้มิดฟิลด์ตัวกลาง2คนและก็นูเยสที่ทำให้พวกเขานั้นกลับมาลุ้นแชมป์กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซีซั่นหน้าคุณลองมองไปที่มิดฟิลด์ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมคิดว่า Liverpool ต้องการตัวเพิ่มอย่างน้อยอีก1คนในเวลานี้ พวกเขาไปดึงนูเยสมาร่วมทีมได้เพราะแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังได้ตัวฮาแลนด์เขาจะเป็นนักเตะที่ไม่มีใครหยุดได้และพวกเขาก็จะเป็นทีมที่ไม่มีใครเอาอยู่ Liverpool จะต้องลุกขึ้นสู้ใช่มาเน่กำลังจะย้ายออกไปและนูเยสเองจะย้ายออกเข้ามาแต่การมีดิอาซโชต้าและก็ซาร่าสำหรับผมแล้วยังไม่พอถ้าคุณต้องการที่จะสู้กับทางซิตี้อีกครั้งในครั้งนี้ เผยรายชื่อผู้ตัดสินที่ทำหน้าที่ในศึกแดงเดือดระหว่าง Liverpool พบกับทาง Manchester United ที่ประเทศไทยนำทัพมาโดยแคร็กพอสันท่านเปามือดีแห่งพรีเมียร์ลีกพร้อมด้วยทีมงานผู้ตัดสินอีก2รายโดยฝ่ายจัดการแข่งขัน The Match Bangkok Century Cup 2022 เผยเปิดชื่อรายชื่อที่ตัดสินใจนะฮะจะลงเป่าแดงเดือดที่สนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 12 กรกฎาคมนี้โดยผู้ตัดสินหลักก็คือเครกพอสันท่านเป่าวัย 43 ปีที่ผ่านประสบการณ์ในการลงทำหน้าที่ในศึกพรีเมียร์ลีกมาอย่างโชกโชนขณะที่ผู้ช่วยอีก2รายได้แก่ลีบัตและก็แดนโรบาธา ซึ่งสำหรับทางพอสันลงตัดสินบนลีกสูงสุดของเมืองผู้ดีในฤดูกาล 2021 ไปทั้งสิ้น 26 นัดแจกใบเหลืองเป็นสิ้น 108 ใบและก็ใบแดงอีก 2 ใบโดยเจ้าตัวได้ทำหน้าที่ในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอล FA คัพที่ Liverpool เอาชนะ chelsea ในการดวลจุดโทษและคว้าโทรฟี่อันเก่าแก่ไปครอบครองสำหรับแฟนบอลที่ต้องการจะเข้าไปชมเกมการแข่งขันแมตช์ประวัติศาสตร์ยังสามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาหรือผ่านช่องทางออนไลน์ที่ www.thaiticketmajor.com ในครั้งนี้ คริส ซัตตันระบุการเข้ามาของดาร์วิน นูเญซจะช่วยทำให้ Liverpool มีความอันตรายในการเล่นลูกกลางอากาศมากขึ้น โดยยกตัวอย่างว่าในซีซั่นล่าสุดเนี่ยฟูลแบ็กทั้งสองข้างของหงแดง มีจังหวะครอสเข้ากรอบเขตโทษได้หลายต่อหลายครั้ง ซึ่งทางคริส ซัตตันอดีตกองหน้าคนดังแสดงความเชื่อได้ว่าดาร์วิน นูเญซจะช่วยทำให้ Liverpool มีลูกกลางอากาศที่อันตรายกว่าเดิม ถ้าหากเขาย้ายจากทางเบนฟิก้ามาอยู่กับทางหงแดงจริงๆโดยช่วงที่ผ่านมามีกระแสข่าวลืออย่างหนาหูนะว่า Liverpool กำลังมีโอกาสดีที่จะได้ตัวนูเยสไปร่วมทัพ โดยว่ากันว่าทีมของกุนซือเจเก้นคล็อปบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับแข้งวัย2ปีรายนี้ได้แล้ว เพียงแต่ยังติดเรื่องของการเจรจาค่าตัวกับทางเบนฟิก้าอยู่ โดยตอนนี้เป็นที่เชื่อกันว่าข้อเสนอที่ Liverpool ยื่นให้นั้นอยู่ระดับ 80 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,880 ล้านบาทสตันได้เผยนะว่าผมเนี่ยมีโอกาสได้เห็นกองหน้ารายนี้มาบ้างแล้ว สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจก็คือความสามารถในการเล่นลูกกลางอากาศของเขา ส่วนสูง 6 ฟุตกับอีก 2 นิ้ว ทำให้เขาเป็นนักเตะที่กองหลังทุกคนรับมือได้ยาก แถมลูกโหม่งที่เขาทำได้ในเกมกับทางอาแจ็คก็เป็นลูกที่ช่วยทำให้เบนฟิก้าเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศของศึกแชมเปี้ยนลีกกันอีกด้วย ซึ่งนั่นน่าจะเป็นประโยชน์กับเกมรุกของทาง Liverpool ได้เป็นอย่างดีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลล่าสุดไม่มีใครอีกแล้วที่ครอสบอลเข้ากรอบเขตโทษได้มากไปกว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แถมแอนดี้โรเบอร์สันก็ทำได้ใกล้เคียงกับเพื่อนซี้ของเขา เวลาเจอกับทีมที่ถอยไปตั้งรับลึก คุณจำเป็นต้องพึ่งพาคนที่ขึ้นไปเล่นลูกกลางอากาศ ที่ถูกโยนเข้ามาในกรอบเขตโทษ และหลายทีมคงจะพยายามใช้ผมถอยไปตั้งรับลึกอย่างแน่นอนเวลาที่ไปเยือนแอนฟิลด์ตอนที่ทาง Liverpool เสมอกับทางท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ 1-1 เมื่อช่วงเดือนก่อนนั้น พวกเขาก็ครอสบอลเข้าไป 46 ครั้ง ซึ่งถือว่าเป็นการครอสบอลที่มากที่สุดต่อ 1 เกมในฤดูกาล 2021 และทั้ง 46 ครั้งที่ว่าไม่มีช็อตไหนเลยที่โดนโขกให้ผ่านอูโกโยริชไปได้ ด้วยเหตุนี้เองในเกมนั้น Liverpool เลยทำแต้มหล่นไป 2 คะแนน ซึ่งมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าการทำแต้มหล่นในครั้งนั้นส่งผลเสียอย่างร้ายแรง เพราะพวกเขาจบฤดูกาลด้วยการมีคะแนนน้อยกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก 1 แต้มในครั้งนี้ จริงอยู่ที่ว่าพวกเขาได้แชมป์ FA คัพกับคาราบาวคัพแต่พวกเขาทำประตูไม่ได้เลยในทั้ง2นัดในชิงชนะเลิศกับทาง chelsea พวกเขาต้องไปชนะในช่วงดวลจุดโทษถึงจะเป็นแชมป์ถ้าเกิดนูเยสเข้ามา และก็ทำให้ Liverpool ได้เปรียบกับสถานการณ์แบบนั้น การเล่นลูกกลางอากาศแล้วก็เจอร์เก้นคล็อปจะมองค่าตัวอันมหาศาลของเขา ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน Mohamed Salah จอมถล่มตาข่าย Liverpool เปิดปากว่าวัยวุฒิที่เพิ่มขึ้นของตนเองทำให้รับมือกับความกดดันทั้งจากภายนอกหรือภายในจิตใจของตนเองได้ดีกว่าเดิมก็หวังจะเป็นประโยชน์แก่ทั้งต้นสังกัดหรือทีมชาติในอนาคตโดยซาลาห์จะอายุครบ 30 ปีบริบูรณ์วันที่ 15 มิถุนายนนี้ โดยของขวัญก่อนวันเกิดคือตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักเตะอาชีพอังกฤษหรือว่า PFA ซึ่งเป็นสมัยที่ 2 ของเจ้าตัวโดยสตาร์อียิปต์จึงมีโอกาสได้บอกเล่าความในใจกับทาง PFA ไว้ล่วงหน้าก่อนจะบินไปพักผ่อนกับครอบครัว ว่าสิ่งที่เรียนรู้จากการเป็นแข้งย่างอายุ 30 ปี คือ move on ได้เร็วกว่าเก่ามันเป็นความภาคภูมิใจที่คว้าเกียรติยศจากทั้งส่วนบุคคลหรือประเภททีม ซึ่งรางวัลนี้ PFA ถือว่าเป็นรายการใหญ่ ดังนั้นผมจะมีความสุขและความภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก บางโบที่ติดทีมยอดเยี่ยมแห่งปีได้กล่าว ตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของทาง PFA ใครได้มาก็ถือว่าเจ๋งแล้ว เพราะว่ามาจากการโหวตโดยผู้เล่นของตนเอง มันแสดงให้เห็นได้ว่าเรานั้นทำงานมาอย่างหนักและก็ได้รับการตอบแทนกลับมา ที่บ้านผมมีห้องถ้วยเก็บถ้วยรางวัลเกียรติยศต่างๆมากมาย และก็มั่นใจได้ว่าที่เหลือให้เพิ่มอีกชิ้นเข้าไป เอาจริงๆนะ ตู้โชว์ยังว่างก็จินตนาการกันไปว่าคงจะมีมาเติมขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณแก่ตัวลงคุณจะรู้สึกว่านิ่งขึ้น และก็ทราบอย่างถ่องแท้ว่าต้องการอะไรจากฟุตบอลดังนั้นตัวเองก็พยายามผ่อนคลาย และช่วยทีมตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะ นั่นคือเหตุผลทำไมว่าคิดว่าตนเองลงไปเล่น playmaker ได้ เพราะเหมือนเรานั้นตื่นรู้ต่อเกมมากยิ่งขึ้น คุณจะพยายามปั้นพวกพ้องรอบข้างให้ผลงานดีขึ้น ควบคู่ไปกับการทำให้ตนเองนั้นดีขึ้น โดยซาร่าคือผู้เล่นคนที่ 7 ในหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกอังกฤษที่ได้รางวัลนี้มากกว่า 1 หน ร่วมกับทางชิลีอองลี เควินเดอบรอย คริสเตียโน โรนัลโด อารันเชียเลอร์ แกเรตเบล และก็มาร์คฮิวส์ในครั้งนี้ เทเซนสื่อของเยอรมนีเผยว่าโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้กองหน้าของบาเยิร์นมิวนิก ขัดแย้งนะฮะกับจูเลียน นาเกลมันกุนซือของทีมที่เกี่ยวกับการแนะนำยุทธวิธีในระหว่างการซ้อมโดยเส้นทางในอาริอันอารีนาของสตาร์ทีมโปแลนด์นั้นสอแววจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์หลังจากที่เจ้าตัวยืนยันชัดเจนว่าต้องการจะย้ายออกจากทีมโดยมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่บาร์เซโลนาแม้ทางเสือใต้จะยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่ต้องการจะปล่อยตัวแต่ก็สื่อก็ยังเล่นข่าวนี้อย่างต่อเนื่องทางสื่อเมืองเบียร์รายงานข่าวว่าถึงความบาดหมางของเลวานดอฟสกี้กับสโมสรโดยเผยนะว่ากองหน้าวัย 33 ปีมีการตอบโต้กับคำสั่งของนาเกลมันระหว่างซ้อมก่อนหน้านี้โดยระบุนะว่านาเกลมันแนะนำเลวานดอฟสกี้เกี่ยวกับวิธีการวิ่งที่ต้องทำตอนเพื่อนร่วมทีมผ่านบอลหรือเปิดบอลมาให้แต่ทางกองหน้าคนดังได้ตอบโต้นะว่าก็เพราะฉันนี่แหละครับที่ทำ 41 ประตูให้กับทีมในเวลานั้นโดยก่อนหน้านี้ทางเลวานดอฟสกี้เคยบอกให้ถึงการเล่นแท็กติกของนาเกลมัน ว่าไม่ง่ายเลยนะกับการให้แนวรุกที่ต้องเผชิญหน้ากับแนวรับคู่แข่งที่ยืนกันเต็มไปหมดแม้ช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเจ้าตัวจะกดไปถึง 50 ประตูจากทั้งหมด 46 เกมก็ตามทีต้องย้อนกลับไปเมื่อเดือนธันวาคมทางแพทย์สโมสรก็มีคำสั่งห้ามไม่ให้ทางเลวันดอฟสกี้เดินทางกลับไปที่โปแลนด์ในช่วงคริสต์มาสหลังจากที่บาดเจ็บข้อเท้าเพราะเกรงนะว่ากดดันบนเครื่องบินจะเป็นปัญหาต่อการฟื้นตัวแต่สุดท้ายแล้วเลวันดอฟสกี้ก็นั่งเครื่องบินส่วนตัวไปอยู่ดี และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ